เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
กลับเข้าสู่เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ในช่วงที่ 3 สายตรงจากสภาวันนี้จะพาไปดูเรื่องของคดีอาชญากรรมนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นปมซ้อนปม น่าสนใจมากนะครับแล้วมันก็สะท้อนภาวะอำนาจซ้อนอำนาจ แน่นอนครับวันนี้เราจะพาแฟนๆเราไปที่อรัญประเทศ ไปดูคดีฆาตกรรมนะครับป้าบัวผันหรือว่าป้ากบ นะครับซึ่งพอ เรื่องมันกระจ่างขึ้นมาเราก็จะเห็นสภาวะนะครับ สะท้อนอำนาจซ้อนอำนาจของตำรวจที่ไม่เปลี่ยนแปลง ทำไมผมพูดแบบนั้น ท่านผู้ฟังครับ กรณีป้ากบอรัญประเทศสะท้อนภาวะอำนาจซ้อนอำนาจของตำรวจที่ไม่เปลี่ยนแปลง แน่นอนครับวันนี้นัดหมายกับคุณศักดิ์ชัย พฤฒิภัค สื่อมวลชนอาวุโสเลขาธิการมูลนิธิปัญญาวุฒิไว้ว่าเราจะคุยเรื่องนี้มาวิเคราะห์โครงสร้างอำนาจ ของตำรวจที่ส่งผ่านไปยังลูกของตำรวจ เรื่องราวเหล่านี้เราไม่ได้เพิ่งได้ยินกรณีของป้ากบ หรือว่าป้าบัวผันมันมีมาก่อนหน้านี้ในทำนองที่ว่าถ้าพ่อเป็นตำรวจหรือญาติผู้ใหญ่เป็นตำรวจ ลูกหลานบางคนบางครอบครัวจะออกพฤติกรรมกลางไม่กลัวใครแล้วก็จะเป็นแกนนำของกลุ่มกวนแก๊ง นี่แหละครับนี่คือปัญหาของอำนาจซ้อนอำนาจที่อยู่ในสังคมครอบครัวตำรวจแล้วก็กรณีของป้ากบบัวผันเนี่ยมัน เป็นคดีที่สะท้อนได้อย่างชัดเจนเอาละครับไปพูดคุยกับคุณศักดิ์ชัย พฤฒิภัคกันครับสวัสดีครับคุณศักดิ์ชัยครับ
สวัสดีครับคุณสุปันครับ
ครับคุณศักดิ์ชัยครับเรื่องของกรณีป้ากบหรือว่าป้าบัวผันเนี่ยนะครับถ้าเราจะมองในโครงสร้างอำนาจซ้อนอำนาจของครอบครัวตำรวจเนี่ย มันจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ให้สังคมเข้าใจแล้วก็ เรียนรู้ที่จะต้องสะท้อนไปสู่เรื่องของการ ปรับแหมผมไม่อยากจะใช้คำว่าปฏิรูปนะเพราะกลัวคนไทยจะเบื่อปรับ โครงสร้างตำรวจยังไงกันดีครับคุณศักดิ์ชัยครับ
ผมว่าไอ้กรณีที่กำลังเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันในสังคมตอนนี้ มันสะท้อนหลายๆปรากฏการณ์อยู่ในนั้นอย่างที่คุณสุปันพูดถึงอำนาจซ้อนอำนาจขณะเดียวกันมันก็ยังสะท้อนถึง สถาบันครอบครัวด้วยนะฮะ แน่นอนอย่างที่กรณีพ่อของผู้ก่อเหตุเนี่ย
ครับ
เป็นที่ทราบกันทั่วไปแล้วตอนนี้ว่าเป็นนายตำรวจนะครับเป็นนายตำรวจระดับสัญญาบัตรอยู่ที่สภ.อรัญประเทศนะครับ
ฮะ ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้กรณีนี้อาจจะต้องนำไปสู่การไปทบทวนดูซิว่าการปฏิรูปตำรวจเนี่ยมันต้องทำกันอย่างจริงจัง นะฮะไม่ใช่ว่าทำกันแบบลูบหน้าปะจมูกแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ขณะเดียวกัน
ฮะ ครับ
เด็กที่ก่อเหตุเนี่ย ดูกันถึงที่สุดแล้วนะคุณสุปันผมว่าเขาก็คือเหยื่อนะ
ครับ
เหยื่อของการเลี้ยงดูอย่างไม่รับผิดชอบของสถาบันครอบครัว
ฮะ อืม
ผมไม่รู้ว่าพ่อแม่อบรมเลี้ยงดูเด็ก เหล่านี้มายังไง ถึงได้ปล่อยให้ไปเกกมะเหลกเกเรก่อคดีอาชญากรรมรุนแรงแบบนี้นะครับ
ครับ อืมครับ
ผมเชื่อเลยว่าเด็ก การที่จะก่อเหตุรุนแรงแบบนี้เนี่ยมันต้องมีตัวบ่งชี้ ที่พ่อแม่ ควรจะสังเกตเห็นได้นะครับ
ฮะ
อันนี้มันสะท้อนถึง สูญญากาศในครอบครัว
ครับ
เหมือนกับว่าพ่อแม่ไม่ได้ ดูแลลูกหลานของตัวเองเลย
อืม
อาจจะเรียกเหมือนกับที่คนเขาเคยมีการ
ครับ
พูดอุปมาอุปไมยของพ่อแม่บางกลุ่มนะครับว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยเงินนะครับ
ฮะ
ไม่เคยที่จะดูแลให้ความรักความอบอุ่นกับเด็กไม่เคยที่จะอบรมสั่งสอนเด็กให้ยึดมั่นใน ศีลธรรมจรรยาแล้วก็การกระทำอะไรที่มัน ถูกต้องตามกฎหมายตามกติกาสังคมเด็กมันก็เลยโตมาแบบนี้คุณสุปัน
ครับ ฮะ ครับแต่มันจากข้อเท็จจริงของข่าวคุณศักดิ์ชัยผมพยายามที่จะไล่นะครับ เหตุการณ์ข่าวแล้วก็เรียบเรียง สิ่งที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่โดยขยายจากปรากฏการณ์กรณีฆาตกรรม ป้าบัวผันหรือป้ากบเนี่ยนะ คุณศักดิ์ชัย เขาบอกว่าตอนที่กำลัง ก่อเหตุ
ครับ
มันมีโทรศัพท์โทรออกจากลูกชายไปหาพ่อที่เป็นตำรวจแต่พอหลังก่อเหตุเสร็จเนี่ยก็ไม่ได้โทร
ครับ
แล้วพ่อเนี่ยก็ชวนลูกชายเนี่ยไปเที่ยวที่ปากช่อง
ครับ ไปเขาใหญ่
จังหวัดนครราชสีมาก็ไปเที่ยวกันอย่างมีความสุขปรากฏว่าเจ้าที่ตำรวจเจ้าของคดีเนี่ยก็โทรไปติดต่อว่ามันมีปัญหา
ครับ
วันนั้นก็ขอเข้าไปควบคุมตัว นะครับ
อืม
แล้วก็ได้มีการดำเนินการเข้าไปควบคุมตัวนะครับโดยที่ทางพ่อเนี่ยพาลูกชาย มามอบตัวด้วยตนเอง คุณศักดิ์ชัยนี่ขีดเส้นใต้พักไว้ก่อนนะ
ครับ ครับ
แต่ ประเด็นที่สังคมสงสัยก็คือลุงปัญญา
ครับ
ใช่ไหมฮะสามีของป้ากบเนี่ยทำไมรับสารภาพอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็นายตำรวจ
ใช่
นะครับที่ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าเป็นใครที่ลุงปัญญาบอกว่าเป็นคน จับถอดเสื้อแล้วให้นั่งตากแอร์แล้วก็เอาถุงดำคลุมหัวเนี่ย มันคุณศักดิ์ชัยมันน่าเชื่อนะว่า นี่เป็นกระบวนการสอบสวนเหรอ ทั้งที่
ครับ
เหมือนกับว่าทรมานอ่ะเพื่อที่จะให้รับทำตามที่ สิ่งที่ตำรวจต้องการหรือเปล่าอันนี้เราไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะเราขีดเส้นใต้ไว้
ครับ
คุณศักดิ์ชัย นี่คำให้การให้ข่าวของคุณกันจอมพลังนะ ที่ลงไปในพื้นที่ไปคลุกเขาบอกว่าเด็กสองคนในทีมเนี้ยซึ่งเป็นลูกตำรวจสองคนเนี่ยเขาบอกก่อเหตุคดีเป็นหางว่าวเลยมีทั้งข่มขืนมีทั้งลอบฆ่า
อือฮึ
คุณศักดิ์ชัยเรื่องแบบนี้ผู้ปกครองซึ่งเป็นตำรวจจะไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
อืม ใช่ครับนี่ไงฮะ ถึงว่ามันเหมือนกับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยเงินที่เอาเงินเทเทเทแล้วจะไปใช้ชีวิต ไปทำอะไรปู้ยี่ปู้ยำอัปปี
อืม
กันอะไรยังไงก็ไม่มารับรู้แล้ว ถ้าเป็นเรื่องขึ้นมาพ่อก็ยังจะไปช่วยฟอกขาวให้อีกต่างหากอันนี้มันเป็น ผู้ปกครองหรือเป็นพ่อแม่ที่ใช้ไม่ได้อย่างยิ่งนะ
อืม
แล้วเท่าที่ดูจากข่าวนะคนหนึ่งเนี่ยเป็นลูกตำรวจในพื้นที่อีกคนหนึ่งเป็นลูกตำรวจอยู่ในสังกัดของสตมก็คือตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
ครับ ฮะ
แล้วกรณีนี้เนี่ยถ้าคุณสุปันพูดแบบนี้ผมว่ามันต้องกลับไปย้อนรอยคดีที่เกิดขึ้นจากการกระทำที่เด็กกลุ่มนี้เนี่ยทิ้งร่องรอยเอาไว้เนี่ยปีไหนปีไหนปีไหนเนี่ยช่วงเวลานั้นเนี่ยใครเป็นหัวหน้าสถานีตำรวจในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ครับ ครับ อ่า
แล้วคุณฟอกคดีนี้ยังไงเอากับสำนวนคดีเนี่ยกลับมาทบทวนดูให้หมดเลยแล้วผมว่าไล่เช็คบินกลับไปเนี่ยผมว่าโอ้โหระเนระนาดแน่นอน
ครับ อืม ครับ
ในพื้นที่ตรงนั้นรู้สึก
ฮะ
ต้องบี้กันตั้งแต่ระดับโรงพักขึ้นไปถึงกองบัญชาการภาคอ่ะภาคสองอ่ะ
ครับ
ใครเป็นผู้บัญชาการภาคณขณะนั้นใครเป็นผู้บังคับการตำรวจ
ฮะ
ภูธรจังหวัดสระแก้วณขณะนั้น
ครับ
เนี่ยมันไล่กันเป็นลูกระนาดขึ้นไปเลยแล้วคุณปล่อยปละละเลยให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยมันเหิมเกริมก่อกรรมทำเข็นคนได้ขนาดนี้ได้ยังไง
อ่า ครับ
ฮะ
ผม
ครับ
ตรวจสอบเข้าไปที่พื้นที่ในอำเภออรัญญประเทศนะครับกับ มิตรสหายซึ่งรู้จักมักคุ้นกันพอสมควรคุณศักดิ์ชัย
ครับ
เขาอธิบายแบบนี้เขาบอกว่าพื้นที่อรัญญประเทศเนี่ยเป็นพื้นที่ สีแดงทับซ้อนทางอำนาจ
อืม
ของตำรวจ
อืมฮึ
ของตม.
ครับ
ของฝ่ายความมั่นคง
ทั้งตชดทั้งทหารด้วย
และก็ นั่นก็คือกลุ่ม อิทธิพล นอกกฎหมายคุณศักดิ์ชัย
ครับ
นั่นแสดงว่ามันมีความพึ่งพากันในระดับหนึ่ง ในระหว่างเครือข่ายที่ทับซ้อนกันแบบนี้ถ้าผลประโยชน์
ครับ
นะครับมันเอื้อต่อกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เห็นดูเหมือนกับว่า
ใช่
มันต้องย้อนกลับไปที่คุณศักดิ์ชัยว่าอันนี้ว่าด้วยเรื่องของปรากฏการณ์ในพื้นที่อำเภออรัญประเทศก่อนนะ ว่าคดีเหล่านี้ซึ่งคุณการบอกว่าตอนนี้มีเจ้าทุกข์เปิดตัวออกมาร้องกับเขาเต็มไปหมดเลย
ครับ อืม
แสดงว่าไอ้อำนาจทับ พื้นที่สีแดงอำนาจทับซ้อนตรงนี้เนี่ย มันมีอิทธิพลแล้วมันก็มีกลไกในการจัดการเรื่องพวกนี้อยู่แบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแบบเอื้อต่อกันในเรื่องราวต่างๆ
ครับ กรณีนี้นะคุณสุปันมันท้าทายขีดความสามารถในการทำงานของคนข่าว
ครับ
อาชญากรรม ในแง่ของการทำข่าวเชิงสืบสวนสอบสวนอย่างมากเลยนะ
อ่ะ
ผมว่าอันเนี้ย
ครับ
ถ้าสำนักข่าวไหนเนี่ยปักหมุดที่จะสางคดีนี้ให้ถึงที่สุดเนี่ยนะ
ฮะ
เดิมพันรางวัลเนี่ยมันรออยู่นะคุณสุปัน
ครับฮะ
คือสังคมได้ประโยชน์แล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ได้เกียรติยศในการเป็นนักวิชาชีพสื่อสารมวลชน
ฮะ ฮะ
ที่เกาะติดเรื่องนี้แล้วสางคดีนี้ไปให้ถึงที่สุดว่า เด็กเหล่านี้เนี่ยเคยทำระยำตำบอนอะไรมาบ้างแล้วใครที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ ฮะ
เหตุการณ์ระยำตำบอนที่เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจคนไหนชื่ออะไรยศอะไร
ครับ ฮะ
เกี่ยวข้องกับการฟอกขาวคดีให้กับพวกเด็กกลุ่มนี้บ้างเนี่ยโอ้โหผมว่ามันจะได้เสียงแซ่ซ้องจากสังคม
ครับ ฮะ
อย่างมากเลยนะ
ครับก็คุณศักดิ์ชัยประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นการทำงาน ข่าวเชิงสืบสวนสอบสวนของนักข่าวภูมิภาค ในพื้นที่นะคุณศักดิ์ชัย
ครับ
ซึ่งเขาไม่เชื่อคำให้การเขาดูจากปฏิกิริยาของ
ครับ
คุณลุงปัญญาเนี่ยสามีของป้ากบเนี่ยเขาบอกมันเป็นไปได้ยังไงเขาก็เลยไปสืบค้นจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ต่างๆเริ่มจากพื้นที่
ครับ อืม
ที่มีคนเห็นป้ากบนั่งอยู่ที่ เซเว่น
ครับ
นะครับนี่ก็คือนักข่าวนะครับอันนี้ต้องชื่นชมนะครับผมแหมจะเอ่ยชื่อก็กลัวจะมีผลกระทบเรื่องความปลอดภัยผมไม่รู้ว่า
ฮะ
พี่เขายังอยู่ในพื้นที่อยู่หรือเปล่านั่นก็คือเป็นนักข่าวภูมิภาคนะครับที่ส่งข่าวให้ช่อง8เป็นประจำ
อืม ครับครับ
เขาก็เลยไปไล่กล้องวงจรปิดคุณศักดิ์ชัย ไล่ตั้งแต่เห็นเด็กกลุ่มนี้นะครับไปหยอก
อืม
ไปแกล้งป้ากบ นะครับแล้วก็ป้ากบปาของใส่แล้วพวกนี้ก็เข้าไปรุมทำร้ายป้ากบ นะครับจน
ครับ
เด็กกลุ่มนี้ขับรถมอเตอร์ไซค์วนออกไปแล้วก็วนกลับออกมาใหม่ แล้วก็ยื้อฉุดกระชากลากป้ากบขึ้นรถ
ครับ
นะครับแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการฆาตกรรมมันจะมีแล้วหลังก่อเหตุก็ยังมีภาพกล้องวงจรปิดที่เด็กกลุ่มนี้เอารถมอเตอร์ไซค์นะที่ลากป้ากบขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปที่บ่อนะที่สระน้ำเนี่ยมาล้างอยู่
อืม ครับ
เนี่ยคุณศักดิ์ชัย ก็ต้องขอชื่นชมนะครับในส่วนของตัวนี้ผมขออนุญาตท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเพราะว่ากังวลความปลอดภัยของพี่เขาเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะตรงนั้นมันมีอำนาจซ้อนอำนาจมันมีผลประโยชน์อะไรหลายๆอย่างอยู่นะครับ
ครับ อืม แต่น่าสนใจนะคุณสุปันถ้าเป็นการ
ครับ
เขี่ยประเด็นนี้ เปิดหลักฐานใหม่ของกรณีนี้จนกระทั่ง
ครับ
ทำให้ความจริงที่แท้จริงมันปรากฏขึ้นเนี่ย เป็นฝีไม้ลายมือของคนข่าวในพื้นที่ของภูมิภาคเนี่ยนะคุณสุปันบางที
ครับ
เราสองคนมีส่วนเกี่ยวโยงอยู่กับมูลนิธิปัญญาวุฒิที่ตั้งขึ้นมาโดยมีเจตนารมณ์เพื่อที่จะส่งเสริมเรื่องของสื่อสารมวลชนอยู่ด้วยเนี่ยบางครั้งผมว่าเราอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะเพื่อให้กำลังใจกับนักข่าวคนนี้ฮะในนามของมูลนิธิปัญญาวุฒิ
ครับ นะ ครับ ได้ฮะ ครับ
นะฮะ
ครับฮะ
องค์กรวิชาชีพอื่นจะสนใจหรือไม่สนใจเราไม่รู้แต่ว่าเราตอนนี้ผมว่าน่าสนใจมากทีเดียวในการที่จะ
ครับ ฮะ
ให้ขวัญกำลังใจของนักวิชาชีพในการทำหน้าที่ฮะ
ครับส่วนงานอื่นเขากำลังสนใจเรื่องการจัดตั้งบริษัทรับงานอีเวนต์กันอยู่มั้งคุณศักดิ์ชัย
นั่นก็ปล่อยเขาไป <laughs> เราไม่ถนัดเรื่องแบบนั้นนะครับ
อันนี้คุณศักดิ์ชัยประเด็นเนี้ยถ้าวิเคราะห์โครงสร้างทางอำนาจนะ มันจะยังไงอ่ะเพราะผมต้องพูดตั้งแต่ต้นแล้วผมไม่อยากพูดถึงเรื่องปฏิรูปตำรวจแล้วแต่ถ้าไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็เหลวแหลกเหลวเละแล้วมันทำให้ตำรวจน้ำดีเขาก็พลอยเสียชื่อเสียงไปด้วยเราจะทำยังไงดีมันปฏิรูปตำรวจทีไรทีไรมันล้มเหลวหมดมันเป็นอะไรมันเป็นแดนสนธยา อะไรเหรอขนาดนายกรัฐมนตรีไฟเขียว ให้อาจารย์ของตัวเองซึ่งเป็นทหาร นะครับยศพลเอกเนี่ยมาเป็นหัวหน้าคณะปฏิรูปมันก็เหลวเป๊ว
ครับ
ถ้าเป็นภาษาอีสานก็บอกมิดจิลี
ก็ไม่รู้ไปเจอตออะไรเข้านะอันนี้คุณสุปันกำลังพูดถึงอดีตนายกรัฐมนตรีนะเดี๋ยวนายกรัฐมนตรีปัจจุบันจะสะดุ้งว่าเอ๊ะอะไรวะกูยังไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย
ฮะ ฮะ เนี่ยแหละก็คือเรื่องของอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยตั้งอาจารย์ของตัวเอง
<laughs> ครับ ครับ
นะครับมา
ครับ
ซึ่ง ขออนุญาตย้อนความหน่อยเราก็เคยไปนั่งกินกาแฟกับท่านแล้วก็หารือเรื่องนี้แล้วคุณศักดิ์ชัยก็รู้ผมก็ถามท่านตรงๆอ่ะ
ครับ
ยกมือไหว้หนึ่งทีท่านครับแล้วเรื่องของปฏิรูปตำรวจ ที่ท่านนายกตั้งท่านเป็นประธานในการปฏิรูปตำรวจ มันเป็นอย่างไรมันจะได้ใช้ไหมท่านก็พูดคำเดียวสั้นๆนะคุณศักดิ์ชัยโอ้ยคุณสุปานกินกาแฟดีกว่า
อืม ครับ <laughs> แทนคำตอบ
มันเกิดอะไรขึ้น
<laughs> นะฮะ ก็เนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ยรูปหน้าปะจมูกไม่รู้ไปเจอตออะไรเข้าถึงทำให้การปฏิรูปตำรวจมันไปไม่ถึงไหนนะฮะ
แล้วคุณศักดิ์ชัย แล้วการหาเสียงของพรรคการเมืองในการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่มีใครพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปตำรวจเลยนะ
ครับ นะฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็ต้องถามนายกปัจจุบันแล้วล่ะว่าในเมื่อคุณก็มีหน้าที่ในการดูแลตำรวจนะเป็นประธานกตร.โดยตำแหน่งอ่ะ
จะเอายังไงต่อ ครับ
คุณจะทำอะไรกับ กลไกของตำรวจบ้างจะสังคายนากัน
อืม
ให้มันเป็นกิจลักษณะอย่างจริงจังสักแค่ไหนนะฮะ
ครับ อืม
แต่กรณีนี้ส่วนหนึ่งก็คือว่าผมก็ยังไม่เห็นในทางข่าวนะคุณสุปันว่า
ครับ
ไปกดดัน ผู้ปกครองของเด็ก กลุ่มนี้แค่ไหน
อืม
ไม่เห็นเลยไม่มีการเปิดเผยชื่อ หรืออะไรต่อทั้งนั้นนะครับเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมต้องช่วยกันปกปิด
ครับ
ชื่อเสียงเรียงนามของผู้ปกครอง
อ่า
ตอนกรณีของเด็ก14ที่ยิงคนกลางห้างดังในกรุงเทพ
เด็กกราดยิงอ่า
ยังไล่บี้ ตามหาตัวผู้ปกครองว่าเฮ้ย ลูกหลานใครออกมาแสดงตัวรับผิดชอบหน่อย
ครับ
จนกระทั่งผู้ปกครองของเด็ก14ที่ยิงที่กลางห้างในกรุงเทพเนี่ย
อ่า
แสดงตัวออกมารับผิดชอบแต่คราวนี้ผมไม่เห็นสื่อกดดันอะไรเลยนะคุณสุปัน
ครับ อืมได้แต่รายงานข่าว
ไปลุมตามลุงเปียกกันอุตลุดอะแต่ว่าเฮ้ยแล้วทำไมไม่ตามหาผู้ปกครองเด็กที่มันไปทำอะไรที่มัน ระยำระยำอะ
อืม
ว่าคุณเลี้ยงลูกกันยังไงคุณดูแลลูกหลานคุณยังไงถึงปล่อยให้ลูกหลานคุณ สร้างวีรกรรมวีรเวรแบบนี้ออกมา
อืม
ฮะ
แล้วมันจะยังไงคุณศักดิ์ชัยผมนึกภาพไม่ออกนะเพราะตอนนี้มันไม่ใช่แค่ในส่วนของตำรวจ นะครับ ที่อยู่ในเครื่องแบบที่ใช้อำนาจนะอันนี้ต้องบอกว่าตำรวจนอกแถวนะซึ่งเราก็จะได้ยินอยู่บ่อยๆตำรวจดีอันนี้ต้องขอชื่นชมแล้วนี่ตอนนี้มาชั้นลูกเอาอำนาจของพ่อมาใช้อ่ะ
ครับ ก็พ่อให้ท้ายไงคุณสุปัน
เออ
เพราะพ่อให้ท้ายลูกมันถึงได้กลางได้ขนาดนี้
อืม
ถ้าพ่อที่เขาไม่ให้ท้ายลูกเอายศตำแหน่งของพ่อไปเที่ยวรังแกละลานชาวบ้านเนี่ยผมว่าลูกก็จะไม่เป็นแบบนี้หรอก
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นประธานตำรวจโดยตรงเนี่ยต้องลงมาจัดการแล้วก็ดูผมคิดว่าต้องตั้งคณะทำงานสายแข็งอ่ะในเบื้องต้นเนี่ยรองเอาผลการศึกษาและแนวทาง
ฮะ
นะครับปฏิรูปตำรวจของรัฐบาลชุดที่แล้ว นะครับที่ทางด้านของ อาจารย์ของอดีตนายกทำไว้เนี่ยนะครับมาดูซิว่าเสนออะไรมาบ้างแล้วจะไปต่อกันยังไง ตอนนั้นรู้สึกเสนอแล้วเก็บเงียบเลยนะคุณศักดิ์ชัย
ใช่แล้วก็คือส่งต่อให้อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์มาดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็หายไปเลยหายเข้ากลีบเมฆไปเลย
อืม
นะฮะ
ครับ
เรื่องนี้นะคุณสุปานผมก็ยังไม่เห็นนักข่าวไปสอบถามท่านหนึ่งซึ่งเคยคุ้นเคยอยู่กับเรื่องของเด็กเกเรนะป้ามนเนี่ยคุณสุปานคงจำชื่อนี้ได้เนาะ
มัน ครับ ฮะฮะครับ
ผมอยากฟังป้ามนพูดถึงกรณีนี้อยู่เหมือนกันนะคุณทิชานนครเนี่ย
ฮะ ฮะครับ
ว่าท่านมองเรื่องนี้ยังไง
อืม
สิ่งที่ป้ามนเคยพูดเอาไว้เนี่ยบอกว่าปีหนึ่งเนี่ย มีเด็กที่ตกหลุมดำเนี่ย ประมาณสัก 0.2% ที่ไปก่อคดีอาชญากรรมและทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยป้ามนบอกว่าเพราะว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยไม่มีที่ให้ปล่อยแสงแผงฤทธิ์
อืม อืม
คือไม่ได้มีพื้นที่กลางให้เด็กเนี่ยไปปล่อยพลังอ่ะ
อ่า อ่า
เด็กมันก็เลยเอาพลังมาทำแบบนี้อ่ะผมว่าเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะคุณสุปัน
อ่าครับ อืมอืม
ลูกที่พ่อแม่อาจจะไม่มีเวลาและไม่มีพื้นที่ที่จะไปปล่อยพลัง เพราะความเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันมีพลังเหลือเฟืองมันต้องหาที่ระบายอ่ะ
ครับ อ่า ครับ
แล้วไม่มีใครดูแลในเรื่องนี้ไม่เคยมีใครสนใจ
อ่า
นะฮะ
ครับน่าสนใจแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ยังต้องคุยกันอีกยาวนะครับเพื่อให้นำไปสู่เรื่องของการที่จะปรับแก้ นะครับเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างอำนาจนะครับของตำรวจไม่อยากจะบอกว่าโครงสร้างบริหารเพราะมันใหญ่เกินตัวสื่ออย่างพวกเราไปคุณศักดิ์ชัย
นะฮะ
นะครับ ขนาดนายพลเอกยังทำอะไรไม่ได้เลยสุปันกินกาแฟเหอะ
<laughs> ก็มัน
ผมจำคำนี้แม่นเลย
ไม่ได้ตั้งใจจะทำไง ไม่ได้ตั้งใจจะทำกันอย่างจริงจังไง
เออ อืม
ทำกันแบบขอไปทีมันก็อย่างนี้แหละ
ก็ ฮะครับผมเอาละครับคุณศักดิ์ชัยวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วขอบพระคุณมากครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับคุณศักดิ์ชัยครับ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
FM 105Smilethailand